คือป้าแก้วลงเป็นคลิปสั้นเนาะเรื่อง ที่ถามฝอเขาก่อนไหมว่าเขาสนใจเราหรือเปล่านะคะ ที่ป้าแก้วลงคลิปนั้นไปก็เพราะว่า มี หลายคนนะคะที่ป้าแก้วเห็นแล้วเกิดอาการคิ้วเขาอะนะ <laughs> คือไม่ได้ดูสภาพตัวเองเลยนะคะ ว่าอะไรคือคือไม่ได้บูลลี่ไม่ได้อะไรแต่ว่า คือคุณ อ่า เข้ามานะคะคือไม่อะไรอะก็บอกเลยว่า อา อายุ สี่สิบนะ สี่สิบกว่าสี่สิบบวกแล้วก็มีลูกติดนะ อ่าฉันรับราชการแล้วฉันต้องการที่จะหาสามีต่างชาติถ้าเงินเดือนไม่สูง รับภาระหนี้สินฉันไม่ได้หรือตอบโจทย์ชีวิตฉันไม่ได้นี่ฉันไม่เอานะ ก็เลยถามไปว่าภาษาคุณพอได้บ้างไหมคะนะคะ ก็ ในเมื่อเขาต้องการเราเขาก็ต้องเรียนรู้ภาษาไทยสิทำไมฉันจะต้องไปเรียนรู้ภาษาของเขาในเมื่อเขาต้องการอยากได้ฉันก็เลยบอกว่าพี่ขาน้องขา <laughs> พี่ภาษา เพราะว่าหน้าตาก็ไปแล้วเนาะดึงสติหน่อยนะคะคือ ที่คุณพี่เข้ามาเออที่น้องเข้ามาถามป้าแก้วเนี่ยเพราะว่า น้องต้องการมีคู่ต่างชาตินะคะ แล้วก็ คือเราต้องการเขาอะมาตอบโจทย์เรา นะดังนั้นเราต้อง ขวนขวายนะคะต้องต้อง รักษา บุคลิกภาพนะคะต้องดูดีนะคะ ต้อง คือมันมันมันจะต้องดูดีอะนะแล้วภาษาเนี่ยสำคัญนะคะ เอ่อแล้วอีกอย่างหนึ่งป้าแก้วก็บอกไป เพจป้าแก้วหรือตัวป้าแก้วเองเนี่ยไม่ได้รับหาคู่นะคะคุณจะเอาเงินมาจ่ายเท่าไหร่ก็ไม่รับค่ะนะคะให้ไปติดต่อที่ เพจหรือว่า กลุ่มหรือว่าคนที่เขารับหาคู่โดยตรงป้าแก้วก็ได้แค่แนะนำนะคะป้าแก้วก็บอกไปแบบนี้เนาะ ก็บอก เธอ อ่าประมาณว่า หาให้ไม่ได้สิแทงกักมาสิอยากเอ่อกลัวเขาจะได้ดีกว่าสิก็พูดไปป้าแก้วก็เลยบล็อกออกไปเลยนะ ก็เลยขิวก็เลยออกขิวนะภาษาภาษาอีสานเนาะขิวแปลว่าหมั่นไส้นะหมั่นไส้ในความมั่นหน้ามั่นโหนกคือหมั่นไส้อะนะ เอ่อก็เลยบล็อกออกไปนะคะคือเหมือนเขาไม่ได้ตั้งใจมาขอคำปรึกษาคือตั้งใจมากวนมากกว่านะคะก็เลยออกคลิปนั้นไปแล้วทีนี้ คุณไอรีไอรีนนะคะ ก็ มา คอมเมนต์นะคะไอรีนโคลนะคะ คือเธอบอกว่าป้าแก้วชอบคอมเมนต์นี้มากเลยนะคะคือทุกคนสามารถสร้างบุคลิกส่วนตัวที่มีความมั่นใจและมีจุดยืนที่สูงเพื่อตอบโจทย์ชีวิตของตัวเองได้ ทุกคนสามารถทำได้ค่ะแต่ว่าคุณจะต้องเรียนรู้และมีความ ชาญฉลาดในการเรียนรู้ที่จะสร้างพลังงานในตัวคุณเพื่อที่จะดึงและกระตุ้นต่อเพศตรงข้ามนะคะให้เข้ามาหาคุณให้ได้มากและนานที่สุด เสน่ห์ธรรมชาติไม่สามารถสร้างขึ้นได้นะคะแต่คุณสามารถศึกษาและเรียนรู้และจดจำจาก คนที่มีประสบ ที่มีประสบการณ์แล้วผู้ที่ประสบความสำเร็จเพื่อนำมาปรับใช้ในตัวคุณเองได้ค่ะนะคะ หนึ่ง คุณต้องมีหน้าตาที่สดใสสดชื่นยิ้มแย้มแจ่มใสสะอาดไม่จำเป็นต้องสะสวย นะคะ สอง ฝึกตัวเองให้ดูดีเข้ากับตัวเองมากที่สุดและถูกกาลเทศะด้วยแต่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้ของที่มีราคาแพงนะคะ ข้อสาม เรียนรู้มารยาทสากลต่างๆเช่นในการพูดจาสื่อสารมารยาทโต๊ะอาหารหรือประเพณีปฏิบัติของเพศตรงข้ามให้ดีก่อน ข้อสี่นะคะสร้างสัมพันธ์ จากความเป็นเพื่อนนะคะสร้างความสัมพันธ์นะคะจากความเป็นเพื่อนก่อน พูดคุยแบบสนุกสนานไม่เร่งรัดไม่เร่งรีบจนเกินไปนะคะแล้วก็อย่าคาดหวังกับผลลัพธ์ที่ เราจะได้กลับมานะคะเพราะว่ามันจะทำให้คุณเกิดความกดดัน ข้อห้า เปิดโอกาสเรียนรู้พูดคุยกับเพศตรงข้ามให้มากพอแล้วคุณจะมีโอกาสดีๆและตัดสินใจเลือกได้ดีที่สุด ข้อหกนะคะ คุณต้องเป็นคนที่มีพลังงานบวกตลอดเวลาบริหารเสน่ห์ให้มีความพอเพียงพอใจในทุกสถานการณ์นะคะ ข้อเจ็ด เป็นผู้ฟังเรื่องราวของคนอื่นให้มากแล้วคุณจะเป็นคนที่ฉลาดขึ้นนะคะข้อแปดจงรักษาความเป็นส่วนตัวของกันและกันต้องยอมรับด้วยไม่ควรล้ำเส้นก่อนเวลาอันสมควรก็ควรมีสเปซให้กันและกันนะคะถึงอันนี้ป้าแก้วขอเสริมถึงจะมี แต่งงานกันแล้วอะไรกันแล้วเราก็ต้องมีสเปซให้กันมีพื้นที่ส่วนตัวให้กันและกันนะคะทุกคู่จะมีนะคะ ข้อเก้าไม่ควรร้องขอ วัตถุนิยม จนมากลายเป็นเกราะกำบังการสร้างและการดำเนินชีวิตของตัวเองก็คงจะหมายถึง ลองขอขอเงินขอหนุนขอนั่นขอนี่ขอซื้อที่ดินขอใช้หนี้ขอขอนะลูกอีช่างขอนะ แล้วก็ข้อสุดท้ายความสำเร็จหรือผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นจากตัวคุณเองเท่านั้นนะคะ พรสวรรค์หรือจะสู้สู้พรแสวงนะคะ อันนี้ คุณไอรินบอกว่าขอให้โชคดีเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ตรงจากพี่ไอรินนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะคุณไอริน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะหนึ่งคอมเมนต์ดีๆที่ แฟนเพจ เอฟ ซี ป้าแก้วเข้ามาให้ความรู้กับ เอฟ ซี ท่านอื่นๆนะคะ ขอบคุณคุณไอรินมากๆนะ <coughs> วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันของป้าแก้ว แต่วันนี้รู้สึกว่าไม่สบายนะคะ เพราะว่าเหมือนเหมือนจะเป็นหวัด เพราะว่าอากาศมันเริ่มเย็นเย็นมากแล้วนะคะ ข้างนอกเนี่ยคือทุกอย่างเป็นน้ำแข็งหมดแต่หิมะยังไม่มานะคะ แล้วก็พี่ชายลุงเนี่ยเขาไม่สบายตั้งแต่วันจันทร์เป็นหวัดนะคะ แล้วคราวนี้ป้าแก้วก็คงจะติดมานะคะ แต่ว่าแฟนป้าแก้วกับน้องชายอีกคนนึงก็ยังโอเค แต่ป้าแก้วรู้สึกว่าจะงอมตั้งแต่เป็นเป็นอาการตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ คือคือปวดตรงเนี้ยปวดแล้วก็ปวดหัวนะคะ แล้วก็น้ำตาไหลนะคะ เป็นคันในจมูกในหูตลอดเวลา <coughs> พยายามดื่มน้ำอุ่นเยอะๆนะคะ ดื่มน้ำส้มปั่นใส่น้ำแข็ง <laughs> สามีบอกว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ คือป้าแก้วเป็นคนติดน้ำแข็งอะนะคะ แต่ว่าปวดหัวปวดหัวหนักมากวันนี้นะหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ นี่ขนาดพยายามที่จะทาลิปให้มัน <laughs> หน้าตาสดชื่นขึ้นมาแล้วนะคะ เอาละค่ะ <coughs> วันนี้ก็ไปก่อนเนาะ แล้วไว้คุยกันคลิปหน้า ยังไงก็ท้ายนี้ก็ขอบคุณคุณไอรินอีกครั้งหนึ่งนะคะ